ครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิต วิธีการลับมีดกรีดยางยังไงให้คมเร็ว และก็ให้นานนะครับผม ครับเริ่มจากหลังจากที่เรา ทำการกรีดยาง เรียบร้อยแล้วก็ ทำความสะอาดมีด นะครับทำความสะอาดมีดให้หมดอย่าให้มีเปลือกไม้ยาง ไม้อะไรมาติด เพื่อง่ายในการที่มาทำความสะอาดแล้วก็มาลับ นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ เริ่มลับให้ดูนะครับผมก็จะ ลับจากด้านในก่อนตัวนี้จะเป็นนอมีดนะครับที่กำลังลับอยู่ตอนนี้ ผมจะมีกระป๋องน้ำด้านข้างนะครับหินที่ใช้ลับ นะครับดูนอก่อน ด้านในครับผมสะอาด นะครับนี่ก็ลับมาสักพักหนึ่งแล้วอันนี้คือ ด้านด้านนอกนะครับด้านนอกของมีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นนออยู่ระหว่างกลาง นะครับผมตัวนี้เป็นพุง ตัวนี้เป็นพุงที่จริงมันต้องต้องฆ่าพุงออกนิดหนึ่งแต่สำหรับผมก็เอาแค่นี้ก่อน เนี่ยตัวนี้เนี่ยลับมาสักพักละนานละก็คม รู้สึกว่าคมคมมากครับเยี่ยมละตอนนี้ เยี่ยมแล้ว หินที่ใช้นะครับหินที่ใช้เป็นหินละเอียดแล้วตอนนี้เพราะไม่ไม่ไม่ได้ฆ่าพุงนะ ครับ อันนี้หลังจากที่เราได้ ได้แล้วนะครับรับได้ที่แล้วเราก็มาเช็ดนะครับด้วยผ้าแห้งนะครับเอาให้แห้งสนิทนะครับเพื่อที่จะไม่มีสนิมหรืออะไรมา เกาะที่มีดของเราเพราะว่ามีดที่ผมใช้เนี่ย ใบมีดเป็นเป็นเหล็กนะครับผมไม่ใช่เป็นใบสเตนเลสนี่ครับแห้งและคมแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับเราก็เก็บ เก็บไว้ เดี๋ยวรอที่จะพันผ้านะครับเพื่อเก็บ ต่อไปอันนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ผม ใช้คู่กันเพราะผมใช้สองเล่ม ลับมีดไปครั้งเดียวนะครับผมสองเล่มเลยเราไม่ต้องไปลับที่ สวนยางอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมจะให้ดูนะครับว่านี่คือการลับผมจะแทงนะครับด้านในนอก่อน นะครับเอานอให้ได้ นะครับข้างนอทั้งสองข้างเอาให้คมนะครับแล้วก็ ด้านพุงนะครับผมก็จำเป็นนะครับที่จะ ทำให้คมเหมือนกันเพราะว่าด้านพุง มีโอกาสได้ไปเบียดนะครับต่อได้ตาไม้เปลือกไม้ นะครับเหมือนกันนะครับผม เนี่ยเราก็จะเริ่มแทงนะครับด้านข้างนอด้านซ้าย ด้านขวานะครับผมด้านพุงแล้วก็ ด้านปีกด้านข้างนะครับผม ถ้าแยง เราถ้าแยงหินนะครับผมให้เข้ากับ หน้านะครับหน้าหน้าคมของมีด นะครับผมถูให้ นะครับไอ้นี่คือด้านนอกมีดนะครับผมที่ผมสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับผมเพราะว่า จะได้ดูไปด้วยความเข้าใจไปเลยครับผมไม่ต้องรอให้ผมลับให้เสร็จด้านหลังมีดด้านข้างมีดอะไรก็ถูให้ได้ครับผมถูให้หมดเลย นะครับ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มีดคมเพราะว่าบางทีเราลับมาจากด้านใน และถ้าคมมันมันออกมาด้านนอกก็คือเขาเรียกว่าคมมันพันครับผมเราจะใช้มือลูบดูได้หินตัวนี้ก็เป็นหินละเอียดสุดๆนะครับไม่มีความหยาบของทรายแล้วเป็นหินเบอร์ละเอียดแล้วครับผม เพราะผมไม่ได้ใช้หินหยาบแล้วเนี่ย ครับคมครับแบบนี้คมแน่นอนครับ